สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทัวร์เอ่อ map ที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่ม ห้า นะครับ จนตอนนี้ผมจะจบม หก แล้วจะขึ้นปวส แล้วนะฮะ ก็อารยธรรมก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ เอาล่ะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับงั้นผมจะพาทุกคนไปสำรวจ เอ่ออารยธรรมผมที่ผมได้สร้างไว้ แต่ยังไม่ได้ เอ่อต่อเติมอะไรเลยนะฮะ map ของผมก็จะมีอยู่สอง map ด้วยกันนะครับ ก็ map map อันที่สองนะครับก็จะเป็น map สำรองที่ใช้ไว้เล่นธรรมดานะครับ ส่วน map แรกนะครับจะเป็น map เอ่อ map หลักนะครับ ที่ผมใช้ในการก่อสร้างอารยธรรม สร้างเมืองสร้างอะไรต่างๆนานา ให้ดูมีความยิ่งใหญ่นะครับ แถมแทมแทมขอต้อนรับสู่ ราชอาณาจักรไทย ซึ่งตอนนี้นะฮะบ้านเมืองผมก็กลายเป็นอารยธรรมที่เจริญเจริญนะฮะ เอาละฮะผมจะพาทัวร์แต่ละสถานที่กันเลยนะครับ ว่าแต่ละสถานที่มีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ก็ ตั้งแต่ผมเล่นแบบนี้มานะครับ ผมก็เกิดอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมนะครับ ซึ่งผมเกิดตรงตรงนี้เลยเป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้ผมเลยสร้างบ้านเอ่อบ้านพักสำหรับ สำหรับส่วนตัวนะครับ ตรงบริเวณเอ่อแม่น้ำปากแม่น้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็ แบบยังไงอ่ะ เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก่อนที่ผมจะสร้างตึกพวกเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นลานกว้างใช่ไหม แล้วทีนี้พอผมยังไม่ได้สร้างตึกพวกเนี้ย คนเต็มเลยนะ ตอนแรกอ่ะ แต่หลังจากที่ผมสร้างอะไรทำมาเนี่ย คนไม่ค่อยจะอยู่เลย หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นสถานีหลักนะครับ ก็สาขา เออไม่ใช่ อะไรวะ ก็เส้นทางรถไฟก็กระจายออกไปทั่วทุกทิศทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตึกนะครับ ตึกบริษัทต่างๆ นานานะครับ อันนี้จะเป็นตึกบริษัทขายของนะครับ ก็จะมีร้านเสื้อผ้า แต่ว่าผมสร้างแล้วยังไม่ได้ใส่ของอะไรลงไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตึกร้านอาหาร ตึกร้านหนังสือก็มีด้วยนะครับ เป๊ะๆเลยแล้วก็ติดหลอดไฟไว้ให้ด้วยเพื่อความสว่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โบราณสถานของกรุงเทพนะครับ แต่ว่าป่าฝั่งนี้นะครับ ผมก็ จะไม่ยังตัดออกหรอก เพราะว่าผมจะเอาไว้อย่างนี้แหละ ถ้าเราตัดออก ออกซิเจนก็จะไม่มี คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็จะไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แฮ่มันเกมปะวะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับ มีทั้งหมดเอ่อหนึ่งสองสามมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันนะครับ ซึ่งเอ่อเซ็นทรัลเนี่ยผมสร้างยากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าทั้งหนาทั้งสูงทั้งใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนตรงข้ามนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ มีสองชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นชั้นล่างเป็นชั้นเอ่อ เป็นชั้น อะไรวะเขาเรียก เป็นชั้นผลิตภัณฑ์ยานะครับ แบบยังไงอะเป็นชั้นจ่ายยา เออ โอ้ยเบาอย่างอีหลีวะ ชั้นที่สองก็จะเป็นชั้นพักผู้ป่วยนะครับ ห้องพักผู้ป่วย อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารของเอ่อโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีการรณรงค์สร้างเอ่อเมืองอีกเมืองเพิ่มเติมอีกนะครับ เนี่ย ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะฮะ ฝั่งนี้แต่ว่ายังไม่มีการสร้างอะไรเลยนะครับ นี่ผมกำลังจะเริ่มสร้างนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ซึ่งเปิดสอนในระดับชั้นป หนึ่งถึงมหกนะฮะเอ้ยไม่ใช่ ซึ่งเปิดสอนในระดับชั้นป หนึ่งถึงป หกนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่ออาคารไม้อาคารปูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ของโรงเรียนนี้ก็กระทัดรัดนะฮะ แบบพออยู่เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เวลาพักเที่ยงนักเรียนก็มารับประทานอาหารหรือซื้อของตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วอีกตรงข้ามของเซเว่นก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ ซึ่งตำรวจมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับ จับผู้ร้ายนะคะ ใครที่ทำผิดกฎหรือใครที่ลักเล็กขโมยน้อยก็จะถูกนำมาขังไว้ในเอ่อสภ.นี้นะฮะ ส่วนตรงด้านหลังของ สถานีตำรวจนะครับ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ซึ่งเปิด ให้อัน ลูกค้าเช่านะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ สามพัน บาทต่อเดือนนะฮะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วบริเวณรอบๆแม่น้ำก็จะเป็นเอ่อที่พักอาศัยของพวกคนจนนะครับ ที่แบบไม่มีเงินอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะฮะโอ้ย พูดแรงมาก ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการสร้างเลยนะครับ และอีกฟากหนึ่งของเอ่อแม่น้ำฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดนะครับ ซึ่งวัดนี้มีมาแต่โบราณแล้วนะครับ ซึ่งสร้างก่อน ก่อนเอ่อสถานีรถไฟ ที่ถูกสร้างขึ้นมาอีกนะฮะ สร้างก่อนที่สถานีรถไฟจะถูกสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โอ้โหแหลก สร้างสร้างเยอะขนาดนี้จนแหลกนะฮะ และอีกฟากหนึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็ได้สร้างเอ่อวัดป่าขึ้นไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นเอ่อสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ก็คือใครที่เสียชีวิตหรือพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่เสียชีวิตก็สามารถนำญาติมา ที่นี่ได้นะครับ ก็รับรับเผานะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็มีควันไฟขึ้นจากปล่องควันไฟนะฮะ ข้างล่างนี้ผมก็ได้เอากองฟืนเข้าไปนะ <laughs> มันเลยเกิดควันขึ้นมา และอีกฟากหนึ่งของเมมนะครับ ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก่อนที่ผมจะสร้างตรงนี้นะครับ ก็มีความอุดมสมบูรณ์มาก ผัดแต่ผมสร้างเมมขึ้นมา ชาวบ้านก็ไม่มากัน ตกปลาตรงนี้เลยนะฮะ ก็ไม่พากันมาตกปลาตรงนี้เลย ก็ตอนกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลอนมากเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ทางฟากวัดทางทิศตะวันเอ่อออกทางนี้นะครับ ก็จะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคาดว่าหมู่บ้านผมที่ไม่มีคนเนี่ย ผมว่าคนน่าจะอพยพมาตรงนี้นะฮะ เอานั่น ว่าแล้วบ่มีผิด โอ้ย มาเอียดอยู่นี่เอง เฮ้ยลุง ลุงครับ ผมมาปุ๊บลุงเข้าบ้านปั๊บเลยอ่ะ เป็นไรไม่ชอบขี้หน้าผมเหรอ ลุง ลุงทำอะไรอ่ะ
อ้ายลุงกำลังเลื่อยไม้อยู่นะหนู
เลื่อยไม้อะไรลุงไหนไม้ลุง ผมไม่เห็นเลย
อ้อยรำคาญกระเทยแก่
เอา โอ้ยลุงเราก็รำคาญเป็นเป็นเนาะ ทำไมลุงไม่ไปอยู่นู่น
ไม่มีอยู่ละ เบื่อความเจริญ เองสร้างอะไรก็ไม่รู้ ใจโตมโหฬารฉันปรับตัวอยู่ไม่ได้หรอก
เอาลุงมันทันสมัยนะ
ไม่สนไม่ซีไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น
ลุง อาณาจักรผมที่ผมสร้างให้ลุงเนี่ยมันทันสมัยมากเลยนะ มีทั้งตึก มีทั้งไฟฟ้าใช้ มีทั้งเซ็นทรัลโรงพยาบาลรักษาสุขภาพด้วยนะลุง ลุงไม่อยู่หรอ ฮะ ลุงจะมาอยู่หมู่บ้านที่ไม่มีความเจริญแบบนี้ไม่ได้นะ ผมอุตส่าห์สร้างนะลุง ลุงกลับไปอยู่ที่เดิมของลุงเลย ลุงจะมาย้ายหมู่บ้านไม่ได้
ไม่สน ไม่ต้องมาพูดกับฉัน เชื่อ
อ้าว แล้วกันนะ ลุงน่ะ พูดไม่รู้เรื่องเอง ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ เกิดข้อพิพาท เกิดข้อต่อปากต่อคำขึ้นแล้วฮะตอนนี้ หมู่บ้านนี้ก็ไม่มีความเจริญอย่างที่ผมว่านะฮะ เอาล่ะ งั้นเรามาแกล้งกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นยามของหมู่บ้านนี้นะฮะ แกล้งกันเลยดีกว่า พูดอย่างนี้มันแทนจะดำกันนี่นะ ว้าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วทุกคน เข้าบ้านเร็ว โอ้โห พากันเข้าบ้านแบบกรูไปเลยนะฮะ แสดงว่าหลังเนี่ยครอบครัวคุณจะใหญ่น่าดู สัญญาณระฆังก็จะเป็นการแจ้งเตือนเหตุร้ายนะครับ ซึ่งจะทำให้หมู่บ้าน เออไม่ใช่ ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณเนี่ย เกิด เกิดความหวาดกลัวแล้วก็แบบยังไงอะ แบบป้องกันตัวเองไว้ก่อนอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้ พบรอยแยก ว้าว ตรงนี้ยังไม่สำรวจเลยแฮะ ทุกคน เราไปสำรวจกันดีกว่าไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของก่อนนะครับตอนนี้ ในการสำรวจครั้งนี้เราต้องพกไฟฉายติดตัวไปด้วย ไฟอะไรก็ช่างเพื่อความแสงสว่าง อ๋อ อันนี้ก็แล้วกัน ไปฮะ ผมหวังว่าข้างใต้นี้จะมีอะไรน่ากลัวซ่อนอยู่ โอ้โห มันลึกมาก อุ้ย ผมว่ามันไม่ไปดีกว่า ผมจะหลงอ่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทัวร์ ไม่ได้พามาสำรวจ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านฝั่งที่ไม่มีความเจริญนะครับ ก็อยู่ถัดจากวัดไปไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เอาละฮะนี่ก็คือภาพถ่ายจากมุมสูงนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก็เคยเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรมาก่อนนะครับ แต่หลังจากที่ผมสร้างมาได้สองปีมห้าถึงมหกจนจะจบมหกจะขึ้นปวสแล้วนะฮะตอนนี้ก็ สภาพความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะตอนนี้ ทางจะเรื่องตึกอาคารรูปทรงต่างๆ ความเจริญเข้ามาแทนที่ แต่ว่ามีมีมีความเสียดายอย่างหนึ่งคือ ผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่อยู่กับผมเลยอะ เขาทิ้งถิ่นฐานไปอยู่หมู่บ้านนู้นแล้วผมสงสัยเขารับ ความเจริญไม่ไหว แล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นคอกฟาร์มปศุสัตว์ที่ผมยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ นี่ครับฟาร์มปศุสัตว์ผมจะผมจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่ายังไม่มีงบประมาณพอที่จะสร้างนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ อยู่หน้าสถานีรถไฟ มีแต่ซอมบี้ผมว่านะไง อยู่ในโรงพยาบาลซะด้วย อุ้ยจะไปไหน แกใช่ไหมที่เป็นสาเหตุทำให้คนในหมู่บ้านฉันไม่กล้าอยู่ในเมืองนี้ ฆ่ามันนะฮะ พอดีก็ค่ำแล้วทุกคน ปื๊ดพระอาทิตย์ตอนตกดินเนี่ยสวยจังเลยเนาะ แล้วก็ แสงไฟจากเมืองใหญ่ก็ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศทุกทางเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าผมสร้างมาสองปีก็แบบภูมิใจอยู่นะ ถ้าสร้างถึงขนาดนี้ ถ้าเกิดผมลบนี้ออกไปกูคงจะเสียดายน่าดูนะฮะ และผมหวังว่า คลิปหน้านะครับ ผมจะสร้างอะไรทำที่เจริญกว่านี้ แล้วก็ คาดว่านะครับว่าว่าบริเวณพื้นที่โล่งๆทางฝั่งเออเซ็นทรัลนะครับ จะมีตึกใหญ่สองตึกสามตึกสี่ตึกรวมกันหนาแน่นตรงบริเวณนั้นนะครับ ผมก็กล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ประมาณนี้นะครับ แมปตรงเนี้ยน่าจะกลายเป็นเมืองใหญ่ที่สุด ผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราขยันขยันสร้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ถ้าผมจะมีการสร้างอะไรอีกก็สามารถติดตามและสามารถดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย